กับว่าให้น้องออกไปครับ วันนี้ผมก็สิพามาเบิ่งครับ สาเหตุที่ขันล้อบ่แน่นครับ นี่ครับขันผมขันล้อบ่แน่นครับ อันนี้ที่ได้ยกอันนี้ขึ้นก็ ถอดฟางครับถอดพ่วง สาเหตุ ผมครับไปงานนะครับเมื่อวาน ผมหลุด เนมเบิ่งล้อมันคือสายแท้บัดจอดเบิ่งรถโอ้ยน็อตหลวมพี่น้องเอ้ย เนาะ นี่รวม เกือบเบิดสุดตัวพุ่น ล้อจนสายจังซี่ ยินนะครับ ครับคำบ่เชื่อผมสิให้เบิ่งหม้องร่องนี้ครับมันสิ นี่ครับล้อ ผมไว้ถอดแล้วก็หันได้ครับ มัน เป็นนำผมขันบ่แน่นหรือว่าเป็น อาจจะเป็นนำขันบ่แน่นนะครับพี่น้องให้เสียน็อตเลย ครับ เนี่ยเอออาจจะเป็นนำผมขันบ่แน่น ครับ หายคันเร่งก็พังครับ เอาเชือกหันมัดเอา ประมาณนี้ครับ ผมบ่มีขาตั้งกล้องนะครับ เดี๋ยวมืดเดี๋ยวถ้าผมมีนะครับเราสิถ่าย ไปเบิ่ง ครับบ่เชื่อ เห็นว่ามันสายครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับผมขอเฮีย ขอตัวขันก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ผมไม่สามารถถ่ายให้เบิ่งได้ครับเพราะว่าผมบ่มีตากล้องบ่มีมือกล้องครับ ผมบ่มีขากล้องครับ นี่ครับ ขันเรียบ ขันเรียบร้อยแล้วครับ มันก็จะแน่นนะครับ นี่ครับ โอ้ต้องใส่พ่วงนี่ลืมบอก มัน เสียไปให้ถ่ายคลิปให้ใช่ดอก เออได้ได้วันนี้ก็ลำบากเลยนะครับ สิประมาณนี้นะครับเออเขาเอาขึ้นเออ เดี๋ยว ผมจะไปลองดูนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งนะครับ